ยังไงก็ขอฝากช่องมินนี่จะเล่าให้ฟังกับชาว MINUTE ทุกคนด้วยนะคะ โดยช่องนู้นก็จะเป็นช่อง MINUTE ในเวอร์ชั่นเสียงผู้หญิง หรือเสียงของเราเอง นอกจากนั้นก็จะมีหนังซีรีส์ที่ช่องหลักไม่มีอีกด้วย ก็ขอฝากทุกคนเข้าไปช่วยกันกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกับช่องมินนี่จะเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Woman in the Window ก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องราวเปิดมาที่แอนนา เธอกำลังส่องเพื่อนบ้านที่ย้ายมาใหม่ ในวันนั้นเองเธอต้องไปพบจิตแพทย์ เธอเป็นโรควิตกกังวล ซึมเศร้า ไม่กล้าออกจากบ้าน ในคืนนั้นเธอก็ยืนส่องเพื่อนบ้านผ่านหน้าต่างไปทีละบ้าน แล้วก็ไปส่องเพื่อนบ้านที่ย้ายมาใหม่ และก็มีชายคนหนึ่งมากดกริ่งที่บ้านของเธอ เขาเป็นลูกชายจากบ้านตรงข้าม บ้านที่เพิ่งย้ายมาใหม่ ชื่อของเขาคืออีธาน และเขาก็นำของมาให้เธอ ทั้งสองได้แนะนำตัวและพูดคุยกัน แอนนาเธอได้บอกว่าเธออยู่ที่นี่คนเดียว เธอแยกกันอยู่กับครอบครัว และก็ได้บอกว่าเธอเคยเป็นนักจิตวิทยาบำบัดเด็ก ในวันต่อมามีชายคนหนึ่งเข้ามาในบ้านของเธอ เขาคือเดวิด เขาเช่าอยู่ที่ชั้นใต้ดินในบ้านของแอนนา เขาอาสาจะไปทิ้งขยะให้เธอ และถามว่าจะวางลูกกวาดไว้ให้เด็กๆในวันฮาโลวีนนี้ไหม แต่แอนนาก็ปฏิเสธ เธออยากอยู่เงียบๆในบ้านและจะปิดไฟทำตัวเหมือนไม่มีใครอยู่ แต่ในคืนนั้นเธอได้ยินเสียงกุกกัก เธอรีบวิ่งไปดูและพบว่ามีเด็กๆมาอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ พวกเขาปาไข่ใส่ เธอก็เดินออกไปเพื่อจะต่อว่า แต่แล้วเธอก็กลับเป็นลมลงไป มีหญิงสาวคนหนึ่งช่วยเธอเอาไว้ เธอได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อเจน เป็นภรรยาของบ้านหลังตรงข้ามที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ทั้งสองได้พูดคุยกันในเรื่องของครอบครัว เจนได้รู้ว่าแอนนาป่วยและต้องกินยามากมาย พวกเธอคุยกันถูกคอเป็นอย่างมาก ในวันรุ่งขึ้น อลิสเตียพ่อของอีธานหรือสามีของเจน เขาได้เข้ามาถามเธอ ว่าเมื่อคืนมีใครที่บ้านของเขามาหาเธอไหม แต่เธอก็กลับปฏิเสธไป เธอบอกแค่ว่ามีอีธานมาหาเธอเมื่อสองสามวันก่อน ในคืนนั้นเธอได้ยินเสียงคนร้องเลยเดินไปดูที่หน้าต่าง และพบว่ามันมาจากบ้านตรงข้าม เธอเลยโทรหาอีธานถามว่าที่บ้านมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรและสายก็ตัดไป และก็มีสายโทรเข้ามาหาเธอ นั่นก็คือพ่อของอีธาน เขาถามว่าใครเป็นคนโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ เธอจึงถามเขาเรื่องเสียงนั่น แต่เขาก็บอกว่าเขาอยู่กับแค่ลูกชายที่บ้านไม่ได้มีเสียงอะไร เธอเดินไปหยิบกล้องมารอถ่ายเผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นอีธานก็มาที่บ้านของเธอ เขาบอกว่าพ่อก็แค่โมโห พ่อไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไร และเธอก็อยากที่จะช่วยเขา ในคืนวันต่อมาเธอก็ส่องดูที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง หลังจากนั้นเธอก็หลับไปและตื่นขึ้นมาในกลางดึก เธอเห็นบ้านตรงข้ามทะเลาะกัน เธอหยิบกล้องเพื่อที่จะไปถ่ายภาพ แต่ก็เห็นเจนถูกทำร้ายเข้า เธอรีบวิ่งไปโทรแจ้งตำรวจ เธอทนไม่ไหวและพยายามจะออกจากบ้านไปช่วยเจน แต่แล้วก็มีรถสวนมาและทำให้เธอเป็นลมลงไป เธอตื่นขึ้นมาและพบว่ามีตำรวจมาอยู่ในบ้าน ตำรวจก็แจ้งว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้มีใครเป็นอะไร เธอจึงถามไปว่าแล้วถ้างั้นเจนอยู่ไหน แล้วก็มีผู้หญิงเดินมา เธอคือเจน เจนรัสเซล เป็นภรรยาของบ้านตรงข้าม ซึ่งเป็นคนละคนกับเจนที่เธอเจอ แม้แต่อีธานที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็ยืนยันว่าเธอไม่เคยเจอแม่ของเขา ในวันต่อมาเธอพยายามที่จะค้นหาเจนในอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่พบ เธอลงไปหาเดวิด คนที่เช่าอยู่ที่ชั้นใต้ดิน เธอถามถึงคนชื่อเจน เพราะเขาทำงานให้กับบ้านนั้น เขาน่าจะเคยเจอ และเธอก็เจอจดหมายของเขาเข้า นั่นจึงทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมาก เขาโดนทำทัณฑ์บนเอาไว้ เพราะเขาได้ไปก่อเรื่องทะเลาะวิวาท และเขาก็ไม่เคยเห็นหรือรู้จักคนชื่อเจนด้วย หลังจากนั้นเธอก็ใช้กล้องรอถ่ายที่บ้านนั้นอีก และแล้วพวกเขาก็รู้เข้า ในเช้าวันต่อมา เธอเข้าไปตามหาแมวของเธอที่ห้องของเดวิด แต่แล้วเธอก็เจอเข้ากับต่างหูวางอยู่บนโต๊ะ เป็นต่างหูแบบเดียวกับที่เจนใส่ในวันนั้น วันต่อมาเธอก็ตะโกนใส่อีธาน เธอถามอีธานถึงแม่ของเขาว่าทำไมเขาถึงโกหก หลังจากนั้นพ่ออีธานก็ไปดึงเขาไปและตบเขา เขาเข้ามาต่อว่าแอนนาไม่ให้ไปยุ่งกับลูกชายและครอบครัวของเขา ในวันนั้นเองเธอกำลังดูภาพถ่ายที่เธอเคยถ่ายไว้ และก็พบว่ามีคนแอบถ่ายรูปเธอตอนนอนแล้วส่งมาให้ เธอตกใจมากจึงโทรแจ้งตำรวจ หลังจากนั้นครอบครัวบ้านตรงข้ามก็เข้ามาด้วยความโมโห และก็ได้บอกตำรวจว่าแอนนามาส่องบ้านของพวกเขา แอนนาได้เอารูปวาดที่เจนเคยวาดให้กับเธอส่งให้ตำรวจ เพื่อเป็นหลักฐานว่าพวกเธอเคยเจอกัน แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ หลังจากนั้นเดวิดก็เข้ามา ตำรวจก็ได้สอบถามเขาว่าเขารู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงที่ถูกทำร้ายที่บ้านตรงข้ามบ้างไหม แต่เขาก็ปฏิเสธ แต่แอนนาก็พูดถึงต่างหูที่เธอเจอในห้องของเขาขึ้นมา นั่นเป็นของเจน ซึ่งเขาก็บอกว่านั่นเป็นของผู้หญิงที่เขาเคยพามาที่นี่ ในตอนนี้เธอสงสัยเดวิด เธออธิบายถึงสิ่งที่เธอเจอทั้งหมด และเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้บ้า หลังจากนั้นเธอก็พูดถึงสามีของเธอที่แยกกันอยู่ ถ้าสามีของเธอยังอยู่ที่นี่ เขาต้องช่วยและเชื่อเธอแน่ แต่แล้วตำรวจก็พูดขึ้นมาว่าสามีและลูกของเธอตายไปแล้วแอนนา หลังจากนั้นความทรงจำของเธอก็ผุดขึ้นมาในหัว ว่าในวันนั้นเธอขับรถไปฉลองคริสต์มาสกับครอบครัว แต่เธอนอกใจสามีและมีปัญหากัน และในวันนั้นก็เกิดอุบัติเหตุเข้า ลูกกับสามีของเธอตาย ตำรวจก็ได้ไปสืบและยืนยันกับเธอว่ามีแค่เจนคนนี้ เจนรัสเซลที่อยู่ในบ้านตรงข้าม หลังจากนั้นเธอก็ได้สติและยอมรับว่าเธออาจจะเห็นภาพหลอนไปเอง ในวันต่อมาเธอก็ไปพบหมอประจำของเธอ เธอยอมรับกับหมอว่าเธอไม่ได้กินยาเลย กินแต่เหล้า ซึ่งมันอาจจะทำให้เธอเห็นภาพหลอนไปเอง หลังจากที่กลับมาบ้านเธอก็รู้สึกเหนื่อยกับชีวิต เธอจึงตัดสินใจถ่ายวิดีโอและพูดเรื่องพินัยกรรมของเธอ และก็อยากที่จะฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นเธอก็ไปนอนดูรูปสามีและลูกของเธอ และก็เจอเข้ากับรูปที่เธอเคยถ่ายแมวของเธอเอาไว้ เธอถ่ายในตอนที่เธอคุยกับเจน ซึ่งมันก็มีเงาสะท้อนของเจน และมันก็ทำให้เธอมั่นใจว่าเจนมีตัวตนอยู่จริงๆ หลังจากนั้นเดวิดก็เข้ามา เธอเอารูปให้เขาดู เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อเคที่ต่างหาก และเธอก็เป็นแม่แท้ๆของอีธาน เธอทิ้งครอบครัวนี้ไปตอนที่ท้องอีธานได้แปดเดือน หลังจากนั้นสามีก็ไปเจอเธออยู่ในกลุ่มของคนติดยา และเขาก็เอาอีธานกลับมาเลี้ยง และในวันที่แอนนาได้เจอกับเจน เธอก็ไม่เคยบอกว่าเธอเป็นเจนรัสเซล เพียงแต่แอนนาเข้าใจผิดไปเอง เพราะว่าเธอบอกว่าเธอเป็นแม่ของอีธาน หลังจากนั้นเดวิดก็เดินออกไป เธอได้ยินเสียงดังมาจากข้างนอก จู่ๆอีธานก็เข้ามา เขาถือมีดที่เปื้อนเลือด และเขาก็ฆ่าเดวิด เขาบอกว่าเดวิดสมควรตายที่มานอนกับแม่ของเขา และถ้าเดวิดไม่มายุ่งกับแม่ของเขา แม่เขาคงไม่ตาย อีธานฆ่าแม่แท้ๆของตัวเอง เขาบอกว่าแม่และแอนนามีหน้าที่เดียว คือดูแลครอบครัว และแอนนาคือเหยื่อรายต่อไปของเขา เขาตั้งใจจะฆ่าแอนนา แต่เธอก็สู้กลับ เดวิดที่ยังไม่ตายพยายามจะจับอีธานไว้ แต่เขาก็ถูกฆ่าซ้ำต่อหน้าต่อตาเธอ เธอหนีต่อไปแต่เขาก็ตามมาจนได้ เขาทำร้ายเธอที่ใบหน้า เธอพยายามสู้กับอีธาน เธอดันเข้าไปที่หลังคากระจกและดันให้เขาตกลงมา เขาตกลงมาที่กลางบ้านและเสียชีวิตลง หลังจากนั้นเธอก็ตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล และก็เจอกับตำรวจ เขาจับครอบครัวของอีธานเอาไว้แล้ว และเขาก็รู้สึกผิดที่ไม่เชื่อเธอ เรื่องของผู้หญิงที่ถูกทำร้าย หลังจากนั้นเวลาผ่านไปเก้าเดือน ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น บ้านหลังตรงข้ามถูกเอาไปประมูล และเธอก็ได้ตัดสินใจย้ายออกจากที่นี่ไปเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ